เดี๋ยวไปยินยังไง
นี่ก็จะมาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแปลงทุเรียนดินทรายเหมือนกันนะครับ กับแปลง เรียน
เป็นไง
กับแปลงใหม่ที่เป็นทุเรียนเล็กทุเรียนนี้เป็นแปลง3
ครับ
ปี
3 ปีครับ
โอเค เป็นทุเรียน3 ปีนะครับ มาดูใกล้ๆเลย มาดูความสมบูรณ์ของทุเรียน ดินทรายนะครับ ดูใบนะครับ ดูใบทุเรียนนะฮะไม่ใช่ประเทศดูไบ
อยู่
<laughs> โอเค มาดูดำไหมฮะนี่คือความสมบูรณ์แบบสุดๆ แล้วมาดูกันว่ามีศัตรูไหม ใต้ใบนะครับ เพลี้ยหอยอะไรไม่มีเลยนะครับ ทั้งที่ผ่านฤดูฝน ซึ่งเป็นจริงๆเป็นฤดูที่ค่อนข้างจะระบาดมากเลยในบ้านใน
ใช่ มี
ภาคใต้บ้านเรานะครับ
ช่วงนี้จริงๆน่าจะมีเพลี้ยไก่แจ้
ใช่ แต่สวนนี้จะไม่เห็นเลยนะครับ
ไม่มีเลย
แล้ว
เพลี้ยหอยก็ไม่มี
เจ้าของสวนลองจับใบทุเรียนหน่อย
อันนี้กินยังได้เลย
อ๋อโอเค เพราะว่า
แล้วที่นี่ผมทำทุเรียนออร์แกนิก 100% นะ
เป็นทุเรียนออร์แกนิก 100% นะครับถึงกล้าจับแบบนี้มันไม่มียา
ใช่ใช่ ไม่มี
ฆ่าศัตรูพืช
ไม่มีไม่มีสารเคมีไม่มีสารพิษ
โอเค แต่ว่าเราไม่ใช้สารเคมีแต่ขณะเดียวกันไม่มีศัตรูพืชเลย แสดงว่าเรา
ใช่ใช่
ดูแลแล้วก็เข้าใจธรรมชาติของทุเรียนแล้วก็โรคของทุเรียนเลย
คือ เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้เคมีก่อนนะเนี่ยก่อนที่เราทำแรกๆเนี่ยเราใช้เคมีเยอะแต่ว่าพอเราอยู่กับเคมีเนี่ยรู้สึกว่าตัวเราเองไม่ไหว คือ ไม่สบายบ่อยเพราะว่าเราต้องอยู่กับเคมีบ่อยเวลาเราพ่น
ใช่ใช่
แล้วคิดว่ามันไม่คุ้มกันแล้วเราทำทุเรียนแบบเคมีอ่ะเราไม่คุ้มกับชีวิตเราแล้วก็เลย
ใช่ แล้วจริงๆถ้าเราใช้ออร์แกนิก ก็สวยดีทุเรียนก็งามนะครับเราทำทุเรียนให้เติบโตดีแล้วก็สวยโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งสารเคมีก็ได้ถ้าเรา
ใช่ ใช่
เข้าใจระบบแล้วเราก็เลือกใช้สิ่งที่ปลอดภัยกับชีวิตและเพราะเราปลูกทุเรียนไว้ให้คนกิน
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วเราก็กินเอง
ใช่
ก็มีหลายๆสวนนะครับ ปลูกทุเรียนแต่ไม่กล้ากินใช่ไหมเราก็จะรู้ทั่วๆไปแต่ว่าสวนเรานะครับสวนเราทั้งบ้านสวนทัศนีแล้วก็สวนทัศวีมีแนวคิดเหมือนกันว่าเราปลูกทุเรียนให้คนกินเราต้องปลอดภัยและคนที่บริโภคเป็นลูกค้าเราต้องปลอดภัยด้วยนี่คือ
ไม่กล้ากิน
แนวคิดของการทำสวนทุเรียนของพวกเรานะครับ
ส่วนมากถ้าเราอยู่กับเคมีอ่ะเราพ่นสารเคมีอ่ะ คนที่ฉีดพ่นหรือว่าชาวสวนเนี่ยอยู่ไม่เกิน10 ปีทุเรียนอยู่ยาว
ใช่แต่คนตายก่อน
<laughs> คนตายก่อน
<laughs> นะครับ โอเควันนี้เราก็มาเห็นแล้วว่าพิสูจน์แล้วว่า ทุเรียนดินทรายอายุ3 ปีเติบโตดี ปีหน้านะครับ ปีหน้าด้วยขนาดกิ่งนะครับด้วยการตัดแต่งกิ่งปีหน้าก็อาจจะลองไว้ลูกเนาะลองไว้ลูกดูสัก4-5 ลูกไว้ชิมได้แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ ทำให้เติบโตแล้วก็สร้างผลผลิตเพื่อ จำหน่าย
ครับ
ต่อไปแต่ปีหน้าไว้เพื่อชิมก่อน
ครับ
นะครับเพราะว่า สวนบ้านสวนทัศนีกับบ้านสวนทัศวีอยู่ใกล้กันนะครับก็เป็น คู่คิดในการทำการเกษตรแบบออร์แกนิกนะครับซึ่งนอกจากสวนทุเรียนก็จะมีพืชอื่นผสมผสานนะครับเป็นมะนาวที่ผสมขึ้นมา
ครับ มะนาว
ซึ่งมะนาวนี้ชื่อว่าพันธุ์
พวงมณี
พวงมณีนะครับมีจุดเด่นตรงไหนเอ่ย
เปลือกบางน้ำเยอะเป็นลูกทั้งปีแล้วก็กลิ่นหอมมากแล้วก็ไม่มีเมล็ดไม่มีเก่งคือแล้วก็
ไม่มีเมล็ดนะครับไม่มีเมล็ดและที่สำคัญไม่มีโรคแกงเกอร์ซึ่งเป็นอันตรายต่อมะนาวนะครับซึ่งมะนาวทั่วไป
ใช่ มี
จะมีแล้วก็จะตายแล้วก็ผลผลิตน้อยเนื่องจากเกิดโรคแกงเกอร์ซึ่งพันธุ์พวงมณีนี่เป็นมะนาวผสมใหม่นะครับที่เอาจุดเด่นของมะนาวหลายๆตัวมาไว้ในตัวเดียวกันซึ่งใช้เวลานานในการผสม
ครับ ครับ ใช่
นะครับแล้วก็ได้พันธุ์ที่ดีนะครับตอนนี้ก็ทั้งสวนทรัพย์ทวีกับบ้านสวนทัศนีก็กำลังขยายพันธุ์ตัว
มะนาวพวงมณี
มะนาวพวงมณีเพื่อป้อนสู่เกษตรกรเพื่อให้เขามีรายได้และได้ มะนาวพันธุ์ดีๆ
ครับ
ไปปลูกนะครับเพื่อสร้างรายได้ซึ่งเราก็กำลังอยู่ช่วงขยายพันธุ์ในสวนตัวเองกันนะครับแล้วถ้าใครสนใจก็ทักหาสวนทรัพย์ทวีได้นะครับถ้าสนใจมะนาวและถ้าสนใจจะดูเรื่องการดูแลทุเรียนการปลูกทุเรียนในดินเหนียวในดินทรายส่วนนี้ชำนาญมากนะครับมาปรึกษาได้เลยนะครับ
เพราะเราไม่มีที่ดินสภาพดีเลยเรามีแต่สภาพดินเลวเราก็เลย
ใช่แต่ก็ปลูกทุเรียนได้
ได้
แล้วก็เป็นคำตอบส่วนนี้เป็นคำตอบของคำถามว่า ดินทรายปลูกทุเรียนได้ไหมดินเหนียวบ้านเราปลูกทุเรียนได้ไหมเพราะว่าปกติถ้าดินไม่ดีไม่เป็นดินร่วนไม่เป็นดินดำคนส่วนใหญ่จะบอกว่าปลูกทุเรียนไม่ได้
ครับ ปลูกไม่ได้ ใช่
แต่สวนทรัพย์ทวีพิสูจน์แล้วว่าปลูกได้และพร้อมกำลังจะเป็นลูก
ใช่
ในบางต้นก็เป็นลูกแล้วเมื่อปีที่แล้ว
ปี นี้เรามีแปลงที่เป็นดินเหนียวก็เริ่มให้ผลผลิตปีนี้เดี๋ยวไปดูแปลงที่เป็นดินเหนียว
โอเคครับงั้นเราไปดูแปลงดินเหนียวกันโอเค
ไปครับ
let's go ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปนี้ก็จะมาต่อกันที่ทุเรียนดินเหนียวของสวนทรัพย์ทวีนะครับมาดูกันนี่ดินเอามาจากไหนครับ
ครับ นี่คือดินเหนียวในแปลงนี้เลย
ครับมาดูกันนะครับชัดๆโอเคนี่เป็นดินเหนียวนะครับ
ปั้น ก็เรียกว่าดินปั้นวัวปั้นควาย
ใช่ปั้นได้นะครับ <laughs> ปั้นวัว ปั้นควายนะครับแล้วมาดูทุเรียนที่ปลูกดินเหนียวกันที่สวนทรัพย์ทวีนะครับ มาดูต้นนี้อายุเท่าไหร่ครับ
3 ปีครึ่ง
3 ปีครึ่งนะครับโอ้โหใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วต้นนี้ก็
เสริมราก
มีการเสริมรากด้วยนะครับ แล้วก็กิ่งก็
เข้าแขน
เท่าแขนก็ไว้ลูกได้ประมาณ 7-8 ลูกแล้วนะครับต่อกิ่งโอเค ต้นนี้
ตัดยอดแล้ว
ตัดยอดแล้วทำทุเรียนต้นเตี้ยนะครับไว้กิ่ง1
เตี้ย
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18นะครับ ตามสเปคเลยนะครับทุเรียนต้นเตี้ยประมาณ 15 ถึง 18 กิ่งก็ต้นนี้
ผมจะเอาไม่เกิน 20
เป๊ะเลย ใช่เป๊ะนะครับต้นนี้เราทำให้ต้นใหญ่แล้วก็กิ่งใหญ่เพื่อไว้ลูกนะครับแล้วก็ต้นนี้
ครับ
ก็ตั้งสวนจะเห็นว่าขนาด
ไล่เลี่ยกัน
สมบูรณ์ ไล่เลี่ยกันทั้งสวนเลยนะครับถ้ากล้องแพนไปนะครับก็จะเห็นว่าเป็นทุเรียนต้นเตี้ยทั้งหมด แล้วก็เป็นทุเรียนดินเหนียวทั้งหมด
ดินเหนียว 100%ด้วย
ใช่แล้วก็ งามทุกต้น
ครับ
นะครับ ใบดำแล้วก็ที่สำคัญก็เป็นออร์แกนิกทุกต้นด้วยเหมือนกันนะครับจับสัมผัสเลียได้
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวได้กินได้กินได้ยอดมากินได้เลย
<laughs> กินได้กินได้นะครับโอเคก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าสวน ทรัพย์ทวี ทั้งแปลงดินทรายแล้วก็แปลงดินเหนียวทุเรียนโตดีและพร้อมให้ผลผลิต
ใช่
ทั้งทุกพื้นที่นะครับมันอยู่ที่การความเข้าใจและการจัดการแสดงว่าทุกสภาพดินปลูกได้หมดทุเรียน
ใช่ครับ จัดการ ปลูกได้หมดครับ
โอเคนี่เป็นคำยืนยันแล้วนะครับว่าทุเรียนปลูกได้หมดทุกสภาพดินถ้าเราเข้าใจ
ถ้าใครไม่เชื่อมาดูได้
ใช่ถ้าใครไม่เชื่อมาพิสูจน์แล้วมาดูได้ที่สวนทรัพย์ทวี
ครับ
ตำบลบ้านใหม่
ตำบลวังใหม่
ตำบลวังใหม่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงนะครับ
ครับ
และเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครั
คร
ั
บ
บ